สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอัปเดตช่วงเวลาประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแท็กซี่ที่อยู่ชั้น1ด้านนอกอาคารนะครับในช่วงเวลาบ่ายๆของวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับว่าคึกคักขนาดไหนนะตอนนี้เราเดินอยู่ประมาณชั้น1ประตู3นะครับทุกคนก็จะเป็นจุดที่ มีผู้โดยสารมารอคิวแท็กซี่กันอยู่เยอะเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูจุดเรียกคิวแท็กซี่นะครับทุกคนเราออกจากประตู3มานะครับแล้วก็ตรงไปข้างหน้าแบบนี้เลยนะตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับอยู่ใกล้ๆกับ ชั้น1ประตู4รู้สึกว่าเริ่มจะมีผู้โดยสารมาเยอะแล้วนี่คือช่วงเวลาที่ผู้โดยสารเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่มี flight ลงมาในช่วงบ่ายๆนะครับก็จะเห็นผู้โดยสารมารอคิวแท็กซี่กันเยอะแบบนี้เลยใกล้สุดคือออกมาชั้น1ประตู4นะครับทุกคนก็จะเจอจุดเข้าไปเรียกคิวแท็กซี่แบบนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่าเยอะขนาดไหนส่วนใหญ่ผู้โดยสารที่มาในช่วงนี้ก็จะเป็นจากโซนฝรั่งกับโซนเอเชียเยอะเลยนะช่วงบ่ายแถวจะยาวประมาณนี้ครับดังนั้นใครมาก็เผื่อเวลากันนิดนึงเดี๋ยวผมพาไปดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่คือจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกนะของช่วงเวลาประมาณบ่ายสามครับทุกคนจะเห็นว่าผู้โดยสารค่อนข้างต่อคิวกันเยอะนิดนึงนะครับวันนี้รู้สึกว่าผู้โดยสารมาเยอะพอได้เลยนะข้างหน้าเป็นจุดเรียกคิวแท็กซี่ระยะสั้นนะครับถ้าเกิดใครไปเส้นทางไม่ไกลนะมาแวะเรียกคิวตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะสะดวกอีกนิดนึงนะส่วนตรงนี้จะเป็นจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ รู้สึกว่าผู้โดยสารจะไม่ได้เยอะเท่ากับฝั่งทิศตะวันออกนะแต่ก็มีผู้โดยสารมารอคิวอยู่พอได้เลยนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้โดยสารทรงยุโรปคล้ายๆกันนะครับเพราะช่วงนี้ flight ยุโรปก็ลง มาถี่กว่าปกติเลยครับแต่ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารอยู่เป็นระยะเลยนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ได้ขึ้นแท็กซี่แล้วนะตรงนี้เป็นทางเข้าของผู้โดยสารที่จะไปเรียกคิวแท็กซี่นะครับแท็กซี่ก็จะสามารถเรียกได้2ฝั่งนะครับคือฝั่งทิศตะวันตกกับฝั่งทิศตะวันออกฝั่งนี้คือทิศตะวันตกนะครับทุกคนเดินออกมาทางชั้น1ประตู7นะครับ ถือว่าคึกคักมากๆเลยนะครับในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับซึ่งตอนที่เราไลฟ์ช่วงเที่ยงจะคนจะไม่เยอะขนาดนี้นะแต่ช่วงบ่ายนี่คือผู้โดยสารมากันแบบจุกๆเลยครับผู้โดยสารมากันแบบเยอะมากๆเลยเนี่ยฝั่งนี้คือทิศตะวันออกนะฮะทิศตะวันตกนะครับออกทางประตู7ส่วนข้างหน้าก็จะออกมาทางทิศตะวันออกทางประตู4นะครับเป็นจุดเรียกคิวแท็กซี่ได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับนี่ครับจะเห็นผู้โดยสารที่เข้าไปในจุดเรียกคิวแท็กซี่อยู่เรื่อยๆครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนจุดเรียกคิวแท็กซี่นะครับชั้น1ประตู7แล้วก็ประตู4นะครับวันนี้ถือว่าคึกคักเลยนะครับคึกคักมากๆครับจะเห็นว่าตอนนี้แท็กซี่ที่จอดอยู่คือมีทั้งหมด64เลนก็คือจอดเต็มทั้ง64เลนนะครับแล้วก็ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นแท็กซี่ออกไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลารอไม่นานมากนะครับใช้เวลารอไม่นานมากนะครับดูคิวเหมือนจะยาวนะแต่ว่าผู้โดยสารก็สามารถทยอยออกไปขึ้นแท็กซี่กันได้เรื่อยๆครับทุกคน นี่ผมเดินอยู่ตรงชั้น1ใกล้ๆกับประตู7แล้วนะครับ จะเห็นว่าผู้โดยสารเบื้องนี้ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็แท็กซี่ก็คอยทยอยเข้ามาเติมเรื่อยๆนะตรงนี้คือชั้น1ประตู7นะครับถ้ามองไปข้างในจะเห็นว่าจะมีผู้โดยสารที่ทยอยออกเดินลงมาจากในโถงนะครับทุกคนแล้วก็ รอที่จะออกมาขึ้นรถสาธารณะข้างนอกตรงประตู7นะครับตรงนี้ฮะ เดินออกมาแล้วก็จะเจอจุดเรียกคิวแท็กซี่ตรงนี้เลยนะครับปึ๋งแล้วก็เดินตรงไปข้างหน้าเลยแต่ถ้าเกิดใครอยากไปรถสาธารณะอื่นนะครับจะมีรถสาย S1 นะครับเวลาออกทุกชั่วโมงนะครับนี่รอบ4โมงเย็นนะครับหรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากใช้บริการ EV Taxi นะจะมีเคาน์เตอร์อยู่ทั้งสองฝั่งนะคือ Electric Taxi VIP นะครับก็มาใช้บริการได้นะครับเป็นแท็กซี่ EV Taxi นะครับนี่ฮะตอนนี้ขึ้นป้ายว่า not available แล้วแปลว่าอาจจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะหน่อยส่วนนี้เราจะเห็นผู้โดยสารที่ทยอยเดินออกมาจากในตัวอาคารนะครับออกมาข้างนอกผ่านประตู7ก็ถือว่า เยอะพอได้เลยครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้โดยสารทรงยุโรปอย่างที่เห็นจริงๆนะครับที่ค่อนข้างเข้ามาเยอะเลยในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงก็บ่ายสามบ่ายสี่นะครับเนี่ยพอออกจากประตู7ก็เดินเข้าไปที่จุดเรียกคิวแท็กซี่ตรงนั้นได้เลยครับไม่ไกลจากประตู7เลยนะดูดิ เดินมาแล้วก็หักขวาเข้าไปเลยนะครับมองดูในเลนแท็กซี่นะทุกคนก็จะเริ่มเห็นมีหลายเลนที่เริ่มว่างแล้วเพราะว่ามีแท็กซี่ที่ทยอยออกไปส่งผู้โดยสารแล้วก็จะมีแท็กซี่ใหม่ๆเข้ามาเติมแบบนี้นะครับนี่เลยครับจะเห็นว่ามีกลุ่มผู้โดยสารหลากหลายมากๆแล้วก็มีแท็กซี่หลายๆขนาดนะตรงนี้จะเป็นแท็กซี่ขนาดใหญ่นะเราก็เลือกตั้งแต่ตอนที่จุดเรียกคิวแท็กซี่ได้เลยนะครับรถใหญ่หน่อยก็น่าจะเป็น Fortuner นะครับรถธรรมดาก็จะเป็นรถเก๋งแบบ เอาติดทั่วไปแบบแท็กซี่ทั่วไปนะครับเลือกใช้บริการตั้งแต่จุดเรียกคิวแท็กซี่ได้เลยนะหากเรามีสัมภาระเยอะแบบนี้นะครับก็ใช้ รถขนาดใหญ่ได้เลยครับน่าจะเหมาะกับผู้โดยสารมากกว่านะครับตอนนี้นะครับตอนเย็นนะครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงจะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่คึกคักมากๆที่มารอเรียกคิวแท็กซี่แบบนี้นะครับทุกคน เบื้องนี้เป็นเบื้องของชั้น1ประตู8นะครับก็เป็นจุดที่สามารถออกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ Airport Street Food นะครับแวะทานอาหารกันตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะมุมสุดเลยแต่เบื้องนี้จะเป็นเบื้องของผู้โดยสารทรงเวียดนามนะครับที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์กันเยอะมากๆเลยถ้าเกิดใครจะเดินทางไปพัทยาหัวหินเกาะช้างเกาะกูดนะครับมาซื้อตั๋วตรงชั้น1ประตู8ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มารอ นั่งตรงข้างหน้ารอเรียกขึ้นรถได้เลยนะครับออกทุกครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงประมาณนี้ครับหรือถ้าจะมารับประทานอาหารก่อนออกไปนะครับอยู่ชั้น1ประตู8นะครับทุกคนตรงนี้จะเป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างราคาถูก หน่อยนะครับราคาพอๆกับข้างในเมืองเลยนะครับชั้น1ประตู8นะครับชื่อ Magic Food Point นะครับบรรยากาศข้างในก็ น่านั่งนะน่านั่งสบายมากแล้วก็มีที่ว่างเยอะเลยเดี๋ยวเราลองพาทุกคนเดินออกไปข้างนอกนะครับบริเวณจุด ขึ้นรถแท็กซี่นะครับออกจากประตู8ก็ได้นะครับนี่คือประตู8ชั้น1นะครับผู้โดยสารวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะในช่วงเวลาบ่ายๆอย่างที่บอกครับ ช่วงเที่ยงอาจจะไม่เยอะขนาดนี้แต่ช่วงนี้นี่คือบางกันแบบแน่นๆเลยนะครับนอกจากจุดเรียกคิวแท็กซี่ขึ้นรถแท็กซี่นะครับก็จะมีรถทัวร์นะครับไปพัทยาหัวหินอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะชั้น1ประตู8นะครับนี่ฮะจอดรออยู่แล้วนะซื้อตั๋วด้านในนะใครจะเรียกแท็กซี่นะครับถ้าแบบใช้ trolley ขึ้นมาแบบนี้ถ้าเกิดลง เข็น trolley ลงไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีน้องๆเจ้าที่นะครับ มาเข็นรถเข็นคืนกลับไปไว้ที่เดิมนะนี่ครับไม่ต้องห่วงนะครับใช้ trolley ก็ได้ตามปกติครับแล้ววันนี้รู้สึกว่าผู้โดยสารจะเยอะมากๆเลยครับทุกคนผู้โดยสารจะเยอะเยอะมากๆเลยนะผมเดินสวนไปนี่คือเห็นผู้โดยสารแบบว่าเดินสวนอยู่ตลอดเลยครับตอนนี้เราเดินกลับมาตรงจุดคิวเรียกแท็กซี่นะครับฝั่งทิศตะวันตกใกล้ๆกับชั้น1ประตู7นะทุกคนก็จะเห็นว่าผู้โดยสารทยอย มาเข้าคิวเรียกแท็กซี่กันเยอะมากๆเลยครับเราเดินผ่านมาถึงจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกแล้วทุกคนเวิร์กนี้จะมีผู้โดยสารรอกันเยอะนิดนึงนะครับแต่ใจเย็นๆครับเดี๋ยวก็ได้ขึ้นแท็กซี่นะครับแป๊บเดียวครับเพราะว่าแท็กซี่ทยอยเข้ามาเติมเรื่อยๆเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ครับจะเห็นว่ารถแท็กซี่ทยอยเข้ามาเติมอยู่ในเลน1ถึง64เรื่อยๆครับอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าช่วง บ่าย 3บ่าย 4เป็นช่วงที่ flight ของ หลายสายการบินนะครับหลายหลายเที่ยวบินมาลงกันค่อนข้างแน่นนิดหนึ่งแล้วก็จะเห็นคิวของ <laughs> จุดเรียกคิวแท็กซี่แบบนี้เลยถ้าเกิดใครอยากไปใช้บริการรถสาธารณะอันอื่นไม่ว่าจะเป็น AOT Limousine ก็มีนะครับชั้นบนนะหรือว่าจะไปรถไฟฟ้าก็ได้นะครับอยู่ชั้นใต้ดินนะครับตอนนี้เรามาดูหางแถวของจุดเรียกคิวแท็กซี่นะทุกคนยาวมาจนถึงชั้น1ประตู4เลยนะมาถึงตรง เกือบถึงหน้าประตู4นะครับก็ถือว่าคึกคักพอสมควรครับคึกคักมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ชั้น1ประตู4เข้าไปดูในอาคารนะครับนี่ครับจะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเดินออกมาอยู่เรื่อยๆครับ เดินลงมาที่คิวเรียกแท็กซี่เยอะเลยครับแต่ถ้าเกิดจะไปรถไฟฟ้านะทุกคนนะครับจากชั้น1ลงมาเลยนะฮะแล้วก็ใช้ทางเลื่อนนะครับลงไปข้างล่างนะครับก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับ Airport rail link ได้นะครับก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่คือบรรยากาศของผู้โดยสารที่ทยอย เดินลงมาจากโถงขาเข้านะครับทั้งภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระหว่างประเทศนะครับ คือช่วงบ่ายเนี่ยคือผู้โดยสารจะเยอะแบบนี้เลยครับจะเยอะมากๆครับลงมาแล้วเดี๋ยวเราเดินไปข้างนอกอาคารนะผ่านประตู4นะครับ ผ่านประตู4แบบนี้ออกมาข้างนอกก็จะเจอจุดเรียกคิวแท็กซี่นะครับเดินเข้าไปเข้าคิวตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปเข้าคิวตรงนี้ได้เลยครับใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคนจะเห็นว่าแท็กซี่ทยอยเข้ามาเติมอยู่ในเลนต่างๆอยู่เรื่อยๆครับหรืออย่างที่บอกครับทุกคนเราสามารถมาใช้บริการ Electric Taxi VIP ได้นะครับมีเคาน์เตอร์อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับประตู7กับประตู4นะครับ ก็ มีเคาน์เตอร์ให้บริการแบบนี้เลยนะครับผู้โดยสารมารอต่อคิวกันแล้วนะ นี่แหละครับบรรยากาศของแท็กซี่ชั้น1ประตู3ประตู4ประตู7ประตู8นะครับออกมาแล้วก็เจอบริการแท็กซี่ที่อยู่ข้างนอกอาคารสนามบินสุวรรณภูมิแบบนี้ได้เลยนะครับ ท่านใดที่มี flight เข้ามาในประเทศไทยในช่วงบ่าย3บ่าย4โมงนะครับอาจจะต้องเผื่อเวลาขึ้นรถหน่อยนะครับหรืออาจจะคำนวณเส้นทางเดินดีๆนะครับว่าเราจะไปรถแท็กซี่แบบนี้หรือจะไปรถ EV หรือ AOT Limousine นะครับซึ่งมีบริการชั้นบนนะครับหรือข้างในโถงสายพานรับกระเป๋าก็มีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศคลิปที่แบบผมไม่ได้พากย์ทับเลยนะ เป็นเสียงสดๆตามหน้างานเลยนะครับทุกคนฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ